วันนี้ ลอยกระทงเสร็จสิ้นไปแล้วล่ะ เมื่อวานลอยกระทง เราก็ไม่ได้ไปลอยเพราะฝนมันตก ตามหลักทางเหนือเนี่ย เวลามีลอยกระทงเนี่ยเขาจะต้องจุดเทียนตามขอบรั้วอะไรวาง เทียนไขอะไร <laughs> เราก็ไม่ได้ทำเพราะฝนมันตกอ่ะ ก็ผ่านไปละลอยกระทงฝนตกไม่ได้ลอยอะไรกับเขา วันนี้เราก็ มันยังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ให้พระพันปีอยู่นะเนี่ย เราก็เลยใส่เสื้อดำ เลยใส่เสื้อดำ นี่เราจะให้ดูไอ้เนี่ย ตอนที่ว่าต้นไม้เนี่ย มันของฝ่ายตรงข้ามมันมาล้มทับ รั้วเราเนาะเขาก็ซ่อมให้แล้วล่ะ เสร็จแล้วไอ้นี่ต้นนี้มันก็โดนตัดไปเยอะเลย มันงอกมาใหม่ มันชื่อต้นว่า พุทราแดงอินเดียนะเนี่ย ก็จะรอกินอยู่เนี่ย ลูกมันจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย แดงอินเดีย แต่เดี๋ยวว่าเราจะหม่ำอันนี้นะ เราจะกินมะพร้าวลูกนี้นะเนี่ย มันดีแล้วล่ะลูกนี้ นี่เราให้คน มาตัดต้นไม้ให้เรานั่นนะก็กำลังตัดอยู่นั่นนะ นี่เราจะกินลูกนี้ ลูกนี้คงดีแล้วล่ะ โอ้เยอะเลยเนี่ย นี่จะเอาขายด้วยนะเนี่ย ไปส่องชายกัน ป้าทำคลิปนะเนี่ย คลิปหลังวันลอยกระทง ลอยกระทงไม่ได้ไปลอยฝนตก ไอ้ต้นน้อยนี่ก็ไม่เอามันแล้วเนาะเนี่ย ไอ้บาลิสไม้เนี่ยนะ เพราะว่าที่จริงป้าก็อยากกินมันอยู่นะ แต่ว่ามันสูงแล้วเราก็ กินไม่ได้อะมันสูงอะ ตอนมันต่ำๆมันก็ไม่ออกลูก มันก็ไปออกลูกตอนสูงอะ อันนี้ผักเหือดนะเนี่ย ไม่เคยได้กินเลยเพราะมันไม่แตกยอดมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นน่ะ นี่ผักเชียงดา เดี๋ยวไปถ่ายห้องพักกัน เดี๋ยวไปถ่ายห้องพักหลักร้อย แต่วิวหลักล้านกัน โอ้โหวิวนี่หลักล้านเลยนะจะบอกให้ จะตำปิ้งย่างก็ได้นะมีบริการด้วย จะพักในห้องก็ได้แล้วจะกางเต็นท์ก็ได้เนี่ยแล้วแต่ ราคากันเองหลักร้อยอะ ห้องพักหลักร้อยวิวหลักล้าน คอนเซปต์ของสวนอิงตะวันของเรา นี่ก็คือ มะเฟืองหวานนะเนี่ย นี่ก็เอามากินลูกหนึ่งแล้วเมื่อกี้ มีนั่นอีกลูกหนึ่งต่ำๆมะเฟืองหวาน นี่ชายเขามาตัดนะเขาก็ตัดไปแล้ว ตัดตรงนั้นก่อนตรงนี้ยังไม่ได้ตัดโอ้โหหญ้างามจัง นี่คือหมากที่กินกับหมากนะเนี่ยมันมีลูกอะ เตี้ยบ้างไม่เตี้ยบ้างนะมีสั่งไป2 ครั้ง ครั้งแรกสั่งนั้นไม่เตี้ยแต่ครั้งที่สองนี่สั่งเราเน้นว่า เอาหมากเตี้ยหมากที่กินกับหมากไม่ใช่หมากต้นปาล์มนะ หมากที่กินกับหมาก นี่ นั่งได้ก็10 คนนะว่างั้นเถอะเนี่ย นี่ห้องพักของเรา แล้วก็นี่ก็ที่นั่งแขกห้องพักเวลาเขามาจะกินอะไร นั่นคือห้องพัก เป็นสองฝั่ง ฝั่งนี้เราทำขายของ แต่ฝั่งนี้เป็นห้องเนี่ย อิงตะวันโฮมสเตย์ แล้วก็นี่คือที่นั่งเนี่ย เวลาแขกห้องพักมาก็ให้เขานั่งกินกันตรงนี้ นี่นั่งตรงนี้ อิงตะวัน อันนี้ที่เราทำเป็นร้านค้า แต่วันนี้ไม่เปิดร้านค้า ไม่ได้ขายอะไร ห้องพักหลักร้อย วิวหลักล้าน <laughs> เดี๋ยวออกไปถนนกัน อันนั้นทางไปปาย นั่นทางไปปาย ทางไปปาย ไปเลย
เปิ้นเปียงหื้อครับ
ฮะ
มาเปียงหื้อ
เนี่ยแหละ ลูกเปิ้นเนี่ยแหละ ผู้ช่วย
อ๋อ
แต่ว่าเขาบ่ทาสีหื้อป้า ก็เอา ทำเต้าอี้ก็เอาเนาะ
เอา
บ่อู้นัก จำแต่ตามหลักถ้าถูกต้องมันต้องทาสีหื้อเฮาตวยอะเนาะ ก็ฮั้วเฮามันดีๆ อยู่อะ
ก่อนั่นก็เขาก่อหื้อละ
เขาก่อหื้อ ก่อหื้อมันหัวมันโหวกนั่นน่ะ นั่นน่ะ แต่เขาบ่ทาสีหื้ออะ โอ้ 8 นาทีแล้ว